นั่นเองไปชมต่อเลยค่ะ
ค่ะ ตอนนี้คุณหมออ้นก็เริ่มรักษาไปแล้วนะคะ นี่เลยสะบักไหล่ที่คุณนุชนาเป็นเนี่ยปวดทั้งสองข้างหรือว่าเน้นที่ข้างขวาคะ
เป็นเป็นข้างไหนครับ
ข้างขวาเป็นหนักกว่า แต่ข้างซ้ายก็ปวดใช่ไหมคะแต่จะปวดน้อยกว่า
ค่ะ แต่อย่างนี้แล้วคุณหมอสามารถตรวจก่อนได้ใช่ไหมคะว่าข้างไหนที่มันเป็นมากกว่า
ตรวจได้ครับ
ค่ะ
เราก็เมื่อกี้ตรวจไปแล้ว
อืม
อ่าจับดู
จับดูเพราะ
ค่ะ
ค่ะ
ว่าเวลาเราไขว้หลังแล้วมันตึง
ค่ะ
ค่ะ
ช่วงบ่าแล้วก็ช่วงขอบสะบัก
อืม อืม
นะครับ
ค่ะ แล้วทำไมอันนี้
เราก็จะแคะออกมา
ค่ะ อย่างอุปกรณ์อันนี้ใช้แคะใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
แคะเส้น
ประดิษฐ์ออกมา เหมือนนิ้วมือ
ค่ะ
ค่ะ
แทนนิ้วมือเราก็จะแคะได้ง่ายขึ้น
อืม ค่ะ
ค่ะ
ถ้าเราใช้นิ้วมันก็ต้องออกแรงเยอะ
ค่ะ
เออมาช่วยผ่อนแรง
ถ้าตัวนี้ ใช่ครับแต่ถ้า
คน
อืม
เป็นกลมๆเนี่ยมันแคะมัน
ค่ะ มันไม่แคะไม่ได้ใช่ไหมคะ
ค่ะ
มันเข้าไม่ถึงเส้น
อ
อืมมันไปื
แต่ว่า
ม
ไม่ถึงเส้น
ใช่แต่ว่าตอกหลังดี
ค่ะ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นการตอกเส้นก็ต้องมีในเรื่องอุปกรณ์ที่เหมาะกับแต่ละจุด
นะครับ อุปกรณ์ แต่ละจุดของร่างกาย
แต่แต่ละอาการด้วยใช่ไหม
ครับผม
ค่ะ
คะ อย่างจุดนี้มันต้องซอกต้องแซะอะเนาะก็ต้องเป็นลักษณะแบบนี้
ครับมันต้องซอกซอนเข้าไปตามร่องสะบัก
ค่ะ
แต่นี้ก็เข้าไปถึง
ค่ะ
แล้วก็งัดออกมาเนี่ย
อืม
พองัดออกมาก็โล่ง
ค่ะ
ในเวลาที่จำกัดออกแรงนิดเดียวนะครับ
ค่ะ
ค่ะ
หายเลยคนไข้
อื ม
เห็นแล้วปวดสะบักขึ้นมาเลย
เจ็บ
ฮะไม่ดีครับไม่ดีเห็นแล้วต้องหายปวดนะครับ
อ๋อ ไม่เห็นแล้วอยากจะได้รับการตอกแคะ
อ๋อ
อ๋อครับ
เส้นบ้างไงคะคุณหมอคะ
ค่ะ
คราวนั้น
อืม
เคยโดน
ลองแล้วนะคะ
ดีขึ้นไหมจ๊ะ
ดีค่ะแต่ว่าตอนที่ตอกเนี่ยจะไม่นิ่งเหมือนคุณนุชนา
ใช่
<laughs> คุณนุชนาดูแบบว่าชิล
แล้วอย่าง
ดูสบายมาก
อาการนะคะ ปวดสะบักกับปวดหลังเมื่อกี้อันไหนที่เขาเป็นหนักกว่ากันคะคุณหมอ
หลังครับ
หลังหนักกว่าใช่ไหมคะ
ค่ะ
เพราะว่ามันมาลงหลัง
อืม
อืม
แต่เขาสะบักก็ปวดมานานหลายปีเหมือนกัน
ค่ะ
ค่ะคือส่วนใหญ่เนี่ยตรงที่เขาเรียกว่ารับน้ำหนักมากที่สุดก็คือตรงบริเวณหลังช่วงเอวใช่ไหมคะคุณหมอที่มักจะมีปัญหา
คือมี ใช่ครับคือเขามีความทุกข์สองความทุกข์
อืม
ค่ะ
ค่ะ
คือสะบักกับหลังเป็นความทุกข์
อืม
อืม
ตัวนี้เป็นทุกข์ทางกายนะครับ
ค่ะ
ค่ะ
หมอรักษาง่าย
อืม
แต่พอทุกข์ทางกายมันก็มีผลต่อจิตใจนะคะ
ครับถ้าทุกข์ทางใจหมอรักษายากนะครับ
ค่ะ ถ้าอกหักนี้ตอกได้ไหมคะ
อ๋อ
ตอกได้ครับแต่ว่าคงจะดามติดยาก
อ๋อ
นี่คมมาก
ต้องต้องไปหาคนดามนะครับ
อ
คมมืาก
ม ค่ะ อืม เจ็บไหมคะ
นี่
ไม่ค่ะ
ไม่เจ็บอ๋อ
ไม่เลยเหรอะคะ
ไม่เจ็บนะครับ
แสดงว่าเป็นคนอดคุณหมอคะไม่ต้องแรงขึ้นก็ได้ค่ะ
ค่ะ <laughs>
เจ็บยังยังนะ
คือคุณหมออยากให้เขาเจ็บเหรอ
ไม่ถามดูว่า
อืม
รู้สึกไหม
คือบางทีถ้า
ถ้าไม่ไม่รู้สึกนี่เป็นเยอะ
อ๋อ
เส้นประสาทมันชาไปหมด
ค่ะ
อ๋อนี่คือการเช็ค
อย่างนี้ เช็คครับอย่างนี้อย่างนี้ต้องรู้สึกเจ็บแล้ว
ว่าเป็นเยอะไม่เยอะ
ค่ะ
ค่ะ
รู้สึกใช่ไหมครับ
ค่ะ
อ๋อ
จะเจ็บนิดๆอย่างเงี้ยถ้าไม่เจ็บเลยเป็นมาก
ค่ะ อ
คือมันชาแล้ว
ืม ค่ะ
แต่ว่าถ้าลองเยอะแบบที่บีมกับเพียเป็นนี่ถือว่าสำออยใช่ไหม <laughs> เอะอ่านนิดนึงก็อ้อยละเจ็บ
ไม่ครับไม่ครับ ความอดทน ความอดทนของคุณนุชนาเนี่ยมีความอดทนทางร่างกายมากกว่า
มากกว่า
ค่ะ
เพราะว่าแบกถุงก๊อฟมาได้ถึงเจ็ดปีนะครับ
เรา ค่ะ
นี่ถ้าไม่พบแฟนนี่ก็แบกไปอีก
อื
สิบห้าปี
ม
ยันหกสิบนะฮะ
พบแฟนยังไม่โชคดีเท่าพบคุณหมออ้นนะคะ
ค่ะ
พบแฟนก็ยังปวดหลังปวดสะบักแต่พบคุณหมออ้นเนี่ยปวดใจค่ะปวดหัวด้วย
หายปวดสะบักหายปวดเอวแต่ปวดหัวปวดใจแทน
<laughs> ปวดหัว
<laughs> เราก็แซวคุณหมอเล่นนะคะ
ใช่ครับคุณนุชนา
อืม อย่าง
หมอนุชนี่รู้สึกมีความเห็นไหมที่เขาพูดกัน ถูกต้องไหม ถูกต้อง
เห็นไหม
เห็นไหมคะ
ถูกต้อง
อื
เขาเจอคุณหมอแล้วเขาปวดหัวถูกต้องเลยเป็นไงล่
ม
ไม่ค่ะ
ะคุณหมออยากขายสมุนไพรไมเกรนใช่ไหมเลยทำให้ลูกค้าปวดหัว
นี่
ให้ไมเกรนขึ้น
มาเรียนแล้วรู้สึกยังไงบ้างครับ
เอ่ออาจารย์ใจดีค่ะ
ค่ะ
อ่าอาจารย์ใจด
สอีนทุกอย่างที่มี
อาจารย์สอนเก่งไหมคะ
ค่ะ
เก่งค่ะ
ค่ะ
เพราะว่าอย่างคุณนุชนาก็คือมีความรู้เรื่องการนวดมาไม่ได้เยอะ
มาแล้ว
ค่ะ
คือมีบ้างใช่ไหมคะ
ครับจบหนึ่งร้อยห้าสิบชั่วโมงแล้ว
อ๋อ
อืม
เขาก็มาเรียนตอกเส้นต่อ
ค่ะ
อย่างค่าเรียนแพงไหมคะคุณหมอ
ไม่แพงครับก็หลักหมื่นต้นๆ
หมื่นต้นต้น
ค่ะก็ได้อุปกรณ์กลับไปด้วยเลย
หนึ่งหมื่นสิบบาทหมื่นต้นต้น นะคะไม่แพง
ไม่ใช่ อย่าง ไอ้ละ
เมิดคำสิเบาติคุณหมอ
ไม่เรื่อง
พูดไม่ออกเลย
เรื่องค่าเรียน
ค่ะคุยส่วนตัว้แล้วอย่างค่าเรียนจะมีแตกต่างกันไหมคะว่าคอร์สเล็กคอร์สใหญ่หรือเท่ากันหมดคะ
คุยกันได คุยส่วนตัว อัน ไม่เท่าครับอย่างคุณนุชนานี่มาเรียน
ไม่เท่า
กัวซาใบหน้าด้วยแล้วก็
อ๋อ
กัวซาใบหน้าเราก็เลย คิดราคาพิเศษ
ค่ะ
อย่างเงี้ย
แล้วอย่าง
อืม
แพง
ถ้าเกิดคนที่มีพื้นฐานแตกต่างกันคือมีพื้นฐานมาแน่นๆกับมีพื้นฐานน้อยๆ
ใช่มันก็ต่าง
ก็ต่างกันอีก
ต่างราคากันนะครับคุณนุชนาก็
อื ม
เรียนนวดฝ่าเท้าด้วย
อ๋
ค่ะ
นวดฝ่าเท้ากัวซาใบหน้า
อ ค่ะ
เออ
มันก็ค่าค่าเรียนก็จะแพงกว่าคนอื่นหน่อย
แสดงว่า ที่คุณหมออ้นเนี่ยมีศาสตร์ให้เรียนหลายอย่างมากเลยใช่
อืม
ครับก็มี
ไหมคะแล้วแต่เลือกเลย
จัดกระดูก
ค่ะ
อืม
ตอกเส้นแล้วก็สลักเส้น
ค่ะ
ค่ะ
กัวซาใบหน้า
ค่ะ
อืม
นวดฝ่าเทา
อื้ ม
แล้วก็นวดหน้า
<coughs> มีนวดหน้าใสไหมคะ
นวดหน้าใส
นวดหน้าใสก็มี
ครับแต่คนคนคนละอย่างกับ
อืม
คุณโปชิตนะครับคนละอันกัน
ค่ะเออไม่ตีกันนะคะ <laughs> โปรชิตเขาเคาะหน้าเรียวเคาะหน้าใส
อ่าของผมของผมใช้นวด
ค่ะ
หน้า
ใช้มือ
อ๋
เด้งแต่อันนี้
นวด
อ
แล้วก็ใช้เป็นกัวซาแต่
นวด โอ้
ค่ะ
โหเป็นงานนั้นเนี่ยที่อย่างเงี้ยน่ะ
นี่
แต่ผมชื่นชมคุณโปชิตมากนะครับ
ค่ะ
ค่ะ
มีฝีมือ
ก็เชิญไปเรียนกับโปรชิตได้นะคะ ถ้าอยากเพิ่มศาสตร์เคาะหน้าเข้าไป
น่า โอ้ใช่ครับ
ก็เป็นการแบบว่า
นี่
นี่เราก็
แลกเปลี่ยน
ใช
แล่กเปลี่ยน
จะแนะนำลูกศิษย์ให้ไปเรียนต่อที่โปชิต
อ๋
ค่ะ
เขา
อ
นี่เขาพอดีเขาไปเรียนสถาบันอื่นมาแล้วไม่เอ่ยชื่อ
โอ้ ไม่เอ่ยชื่อด้วย
คือมัน
ไม่โอเค
มันยังมันก็ประทับใจก็เลยแถมกัวซาไปให้
อืม ค่ะ
ใช่ไหม
เออ
อ
ครับ เขาบอืกว่า
ม
เขาเขาพอดีเขารู้จักผมทีหลังไม่นั้นก็จะไปเรียนกับโปชิตแล้วเขาบอก
ค่ะ อ๋อ
ใช่ไหมครับ
อยู่เป็นจริงๆ
จริงจริง
สุดยอด
ทีเรื่องไม่เป็นก็เป็นเนาะ คุณหมอนี่ แอบแบลอะเดี๋ยวคุณหมออ่ะ คุณหมอแอบแบลอ่ะ
ไม่จริงๆนะครับเพราะว่า
ค่ะ
คุณโปชิตเนี่ย
ไม่จบไม่จบ
เดี๋ยว
เขาแนะนำคนไข้มาให้หมอหลายคนแล้ว
อ๋ออะไร
เดี๋ยวคุณผู้ชมจะสงสัยเปล่า
นะครับ
ว่าโปร
ว่า
อ่า
ชิตคือใคร
คือใคร
ลองเข้าไปใน Google เลยค่ะ
อ่าลอง
แล้วก็ search ว่าโปรชิตนะคะ หรือว่าแฟนเพจ
แล้ว อ่านั่งนั่งครับนั่งนั่ง
Facebook ของโปรชิตนะคะ เป็นเคาะหน้านั่นเอง
เคาะหน้าเขาได้ได้รางวัลด้วยนะ
อยู่คูบอนซอย ยี่สิบเจ็ด สุดซอยเลยค่ะไปใช้บริการได้มีสองเตียงนะคะ
ครับ ได้ได้รางวัลอะไรเขาเรียกว่าอะไรนะนวดนวดมือทองหรือนวดอะไร
ใช
ใช่ ได้รางวัลมือท่องด้วย
มือทองด้วย
มีสอนด้วย
อะไรนะ ผมว่าเป็นแฟนตัวยงเขาเลยนะ
ค่ะ
ชอบไปส่องดู Facebook เขาเหรอ นี่คิดอะไรกับโปรชิตหรือเปล่ามอน
ใช่ เป็นเพื่อนกันเป็นเพื่อนในเฟซนะครับเป็นเพื่อนในเฟ
อ๋อโอเคค่ะ
แต่หมออ้นควรจะต้องเคาะนิดนึงก็ดีนะคะหน้า
ซ ใช่ว่าจะไปใช้บริการเหมือนกันหน้าไม่ค่อย
ค่ะ
อ๋อ
ดีเลยช่วงนี้
ใช
อื่
คือให้โปรเนี่ยเคาะ
ม
โปรท่านเคาะให้
หน้าให้ให้โปรชิดเคาะหน้าให้แล้วก็หมอก็
น่าจะน่าจะเลียว
ตอกเส้นให้ต่อ
หน้าไม่ค่อยเลียวช่วงนี้
จะจะ lift up ขึ้นเหนียงเหนืองที่มีจะหายไป
ครับ หายไป
แต่ว่าถ้าคุณหมออยากจะแบบรวดเร็วทันใจไปเกาหลีแบบพี่บีมก็ได้
ใช่ค่ะ
อ่ะอ่ะ
ค่ะ
อ่ะ
แต่
ขายของ
ใช่
ถ้า
เลย
คุณหมอชอบแบบไทยๆ เพียรก็มีหมอไทยให้
นี
ฝีมือก็ไม่แพ้หมอเกาหลี
่
ใครครับใคร
ค่ะ
ใคร
เออ
หลังไมค์ค่ะคุณหมอ
หลัง
เนี่ยตาคุณหมอกล้องซูมมาที่
เดี๋ยว
กล้องซูมมาที่หางตาคุณหมอนะคะ
ใช่เริ่มเริ่ม
คุณหมอ
คุณ
เริ่ม
ยิ้มสิ
หมอ
ยิ้มสิ
เริ่มเริ่มมี
ถ้าคุณหมอไปวันนี้จาก เจ็ดหมื่นห้าพัน เพี้ยนลดให้เหลือ ห้าหมื่นห้าพัน
อันนี้อะไรอันนี้รายการ อันนี้แค่เส้นไหมอ่ะ แค่เส้นนะครับนี่ท่านผู้ชมเอ๊ะมันแค่
ไม่ทุกอย่างรวมทุกอย่างนะคะ
แค่เส้น
ช่วงนี้เป็นช่วง ขายของ
เก็บเงินค่าเทอมลูกค่ะคุณหมอ
อ๋อ อ๋อ
ค่ะแต่ไม่มีใครสนใจคุณนุชนา
เป็นไง
คุณนุชนาเป็นไงบ้างคะ
ดีค่ะ
หรือว่าคุณนุชนาสนใจจะไปคลินิกกับพี่ ลูกค้าต่างประเทศก็เยอะเหมือนกัน
นะครับ
นี่
นี่
เบี่ยงประเด็นมาก
เดี๋ยวต้อง คุยกันหลังไมค์นะ
ค่ะ
ค่ะแต่ตอนนี้อาการดีขึ้นแล้วใช่ไหมคะ
ครับ เป็นไงฮะรู้สึก
ดีขึ้นแล้วค่ะ
นะครับ
ค่ะ
ค่ะต่างคือลองเล่าอาการจากก่อนที่จะเจอศาสตร์ตอกเส้น แล้วก็หลังจากที่ แปด ครั้งเนาะ เป็นยังไงบ้างคะ
ค่ะ
ความเปลี่ยนแปลง
ก่อนที่จะเจอคือสะบักมันจะแน่นค่ะ
ค่ะ
แน่นแล้วก็ปวด เวลาก้มก็ก้มไม่ได้ค่ะ
อื
ลองลองก้มดูได้ก้ม
ม ค่ะ
นี่ก้มได้
ก้มได้ อืม
อ๋อแต่พอหลังจากรักษาแล้ว
อืม
แปด ครั้งก็คือดีขึ้น
ค่ะ ดีขึ้น
ดีขึ้น
มันหายใจขัดใช่ไหมครับเวลาก้ม
ค่ะ
อ
ค่ะ
อืมอาการหายใจ
ืม
นะคะ
ขัด
อ่ะแล้วอย่างที่คุณหมอเช็คดูเนี่ยอาการเริ่มจะแบบใกล้หายยัง
ค่ะ
ก็
คะ
เวลาก้มแล้วเขาจะหายใจคล่องขึ้นนะฮะก้ม
ค่ะ ตอนนี้โอเคขึ้น
อืม นี่นะคะ
นะครับเขาจะโล่ง
แต่จริงๆถ้า ถ้าได้อีกสักสองครั้งนี่คือจะแบบหายขาดเลยใช่ไหมคะ
ใช่ครับใช่
ค่ะ อย่างเคสนี้ทำได้ถี่แค่ไหน เพราะด้วยอาการก็หนักแล้ว
สองสองสามวันครั้งครับ
อืม
จำกัดเวลาด้วยอ
อืมสองสามวันครั้งหนึ่ง
สองสามวันครั้ง
ืม
ปกติจะอาทิตย์ละหนแต่นี่ต้องใช้ความถี่นะคะในการรักษา
ค่ะ แสดงว่าหนักมากจริงๆเนาะ เพราะปกติคุณหมออ้นจะบอก
ใช่ค่ะ
โอ้โห อาทิตย์ละครั้งก็พออะไรอย่างเงี้ย
อืม เอาเป็นว่าคุณผู้ชมที่มีอาการนะคะปวดบริเวณต่างๆในร่างกายนี่แหละค่ะอยากที่จะไปตอกเส้นกับคุณหมออ้นนะคะก็สามารถติดต่อไปได้เลยนะคะตามแฟนเพจที่ขึ้นอยู่ตอนนี้เลยนะคะเข้าไปดูเลยว่าจริงๆแล้วมีอีกหลายเคสแล้วก็ยังมีอีกหลายอาการที่คุณหมอสามารถใช้ศาสตร์ตอกเส้นช่วยบำบัดได้
ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ อย่างที่มารายการของเรานะคะ
นะคะ
ไม่ว่าจะเป็นอย่างไมเกรนปวดประจำเดือนกรดไหลย้อน
ค่ะ
เป็นอัมพฤกษ์นะคะ แล้วก็อีกหลายอาการเลย
อืม
แล้วนอกจากนั้นนอก เอ่อ ยังมีอะไรนะ นวดเชลยศักดิ์ก็มี
ค่ะ
มีอะไร
นวด
ม
อีกนะคะ
ี
ไวทอง
ค่ะ
นวดไวทอง
อื ม
โอ้ มีหลายศาสตร์เลย ก็ทั้งไปรักษาหรือว่าจะไปเรียนก็ได้นะคะ
ค่ะ นะคะเอาละค่ะก็เรียกได้ว่าวันนี้ครบถ้วนเลยแล้วก็คุณนุชนาก็มีอาการที่ดีขึ้นนะคะ
อืม ค่ะ ค่ะ
นี่เดี๋ยวกลับไปออสเตรเลียก็จะไปใช้
เป็นไงฮะรู้สึก
สบายค่ะ
ศาสตร์ตอกเส้นที่เรียนไปเนี่ยไปใช้ทำเป็นอาชีพต่อได้ด้วยไปเผยแพร่ที่นู่นนะคะ
ใช่ นะ
ใช่ค่ะ แต่วันนี้หมดเวลาแล้วนะคะ ต้องขอบคุณทั้งคุณหมออ้น แล้วก็คุณนุชนาถมากๆเลยนะคะ ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะเผื่อกลับมาข้างหน้านี่จะมาโชว์
ใช
ตอกเส้นแทน่คุณหมอ
เดี๋ยวช่วงนี้พักสักครู่ค่ะ
ค่ะ